ขออนุญาตถอดแมสนะครับ วันนี้ครับพบกับเปิ้ลเต้ยไปก็ไปครับ ซึ่งนานมากแล้วที่เราห่างหายกันมาพอสมควรเลยทีเดียว แต่วันนี้ครับเรากลับมาในภารกิจพิเศษครับ นั่นก็คือภารกิจ
เซอร์ไพรส์วันเกิดแม่ค่ะ
ใช่ครับ วันนี้เราพาคุณแม่น้องเปิ้ลนะครับ แม่แป้นนะครับ และครอบครัวมาเซอร์ไพรส์วันเกิดกันที่ปากน้ำปราณจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับ ซึ่งเป็นร้านอาหารที่อยู่ปากน้ำปราณพอดีอาหารอร่อยมากเลยทีเดียว แต่ว่าจุดหลักสำคัญไม่ใช่ครับ วันนี้เราจะมาเซอร์ไพรส์เดี๋ยวเราไป ชมกันดีกว่า ว่าจะเป็นอย่างไร
ไปกันเลย
PleToei ไปก็ไป
เราจะเริ่มทำการ เซอร์ไพรส์แล้วแต่ก่อนอื่นเรามาดูเค้กกันก่อนนะครับว่าวันนี้เราสองคนนั้นเตรียมเค้กหน้าตายังไงมา ตอนนี้เรามาอยู่ในห้องพักแล้วนะครับ เป็นห้องพักตรงปราณบุรีที่บอกครับปากน้ำปราณโชคอารีนะครับ เราจะเอาเค้กที่ อันนี้สั่งมาจากกรุงเทพนะครับ ไม่ใช่ เราสั่งเค้กมาจาก
เดินทางไกลมาก
กรุงเทพมานะครับ อ่ะค่อยๆแกะออกมาเลย เรามาดูหน้าตาเค้กกันก่อนนะครับ
ทดา ใครเอ่ย
นี่มีหน้าคุณแม่ด้วย
จำได้ไหมว่าชุดตอนไหน
อันนี้ชุดงานแต่งงานช่วงเย็น
งานแต่งงานเราแม่ใส่ชุดนี้นะคะ
ใช่งานแต่งงานไม่ใช่งานแต่งงานแม่หรอก
สวย <laughs> สวยที่สุดแล้ว
<laughs>
อันนี้เราสั่งพิเศษมาเลยนะคะ
ใช่ใช่ใช่
หวังว่าแม่จะชอบเค้กนี้นะ ขอให้แม่ร่ำรวย
ไหนเปิดมาดูดิเปิดออกมาดูดิเปิด
เป็นจะเรียกว่าอะไร เป็นเค้กแห่งอะไรดี
เป็นเค้กแห่งความรักและโชคลาภนี
ความรักและโชคลาภ
่ ใช่เป็นเรื่องของดวงล้วนๆเลยเป็นเค้กแห่งความรักความรักก็คือของลูกทั้ง ลูกเปิ้ลแล้วก็ลูกเต้ยนี่อ้าวเปิดออกมา โอ้โหเป็นไงเค้กแห่งความรักครับเงินทองเงินทองแล้วก็เดี๋ยวเราจะเอารูปแม่แป้นนี่
นี่
ปากลงไปตรงนี้ตรงกลางนี่นะครับ
นี่ ขอให้เงินทองไหลมาเทมาเหมือนดั่งเค้กนะคะ
ใช่ แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปเซอร์ไพรส์กันเลยครับท่านผู้ชม
PleToei ไปก็ไป
เรื่องธรรมชาติหน่อย กินได้กินเล่นไปก่อนอย่างนี้ แม่ก็
จริง
แล้วมา
อ้าวเต้ยก็ยังไม่เอามาให้อ่ะเบียร์เนี่ย
เอามาแล้วอยู่ในตู้เย็นเลยไว้ในตู้เย็นก่อน Happy birthday to you.
Happy birthday to you.
สวยมากเลย
Happy birthday Happy birthday
น่ารักดีสวย
Happy birthday to you.
เออ
อันนี้ครับอ่ะวางก่อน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 วาง
เอาวางวางวาง
สวยใช่ไหมนี่
ก่อนวาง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 ก่อน
สวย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 
เอาวางหน้าแม่เนี่ยวางหน้าแม่เนี่ยเอาวางหน้าแม่เนี่ยเอาวางหน้าแม่
วางก่อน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 
เออใช่จริงๆถ่ายรูปแม่ถ่ายครับ
วางก่อนวางก่อนวางงี้วางงี้
เออถ่ายภาพถ่ายภาพกับเค้กอะเออ
วางก่อน
ถ่ายแม่กับเค้กเดี๋ยวมัน
นะครับ
อ่า
จะ
เดี๋ยวค่อยถ่ายนะครับ
โอ้โหแบงค์พันเพียบเลยว่ะ
โอเค แบงค์พันเพียบเลย อันนี้นะให้แม่อธิษฐานแล้วก็ไม่ต้องเป่า ปกติเราอธิษฐานแล้วเป่าใช่ไหมแต่อันเนี้ยอธิษฐานแล้วแม่ดึงอันนี้ขึ้นมา
ใช่ โอ้
อธิษฐานกันนะอธิษฐานกันนะอธิษฐานก่อนอธิษฐานก่อน แล้วก็
ต้องเสียงดังหรือเปล่าหรือว่าต้องในใจ
ไม่เป็นไรอธิษฐานไม่ต้องเสียงดังไม่ต้องเสียงดังอธิษฐานก่อนอธิษฐานก่อน
ไม่ต้องได้ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
แป๊บนึงอธิษฐาน
อธิษฐาน
อธิษฐานอธิษฐาน
ไง
อธิษฐานอธิษฐานอธิษฐาน
อธิษฐาน
เดี๋ยวนะอธิษฐาน
อธิษฐาน
อธิษฐานอธิษฐาน แล้วก็ดึง Happy Birthday ขึ้นมา
เออ
ดึงขึ้นมา
ดึงขึ้นมาเลยครับ
ดึงเลยดึงเลยดึงเลย
ดึงแรงๆดึงแรงๆเลยไม่ต้องกลัวมัน
ดึงแรงๆมันมีเซอร์ไพร
อย่าไปจับดิแม่กดแม่กด
ส์
กดไว้กดไว้เอกช่วยกด
กดไว้กดไว้เอากดไว้อ่ะดึงดึงมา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 
ดึงออกมาเลยดึงออกมาเลยแม่ดึงมาเลย
เอ
อุ้
อ
แม่ดึงออกมาเลยดึงออกมาดึงออกมา
ยา
ดึงออกมาดึงออกมาดึงออกมา
ดึงอีกสาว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 อีก
ดึงอีกดึงเรื่อยๆ
โอ้โห
สาวอีกสาวอีกดิสาวอีกดิเออ
ดึงเรื่อยๆดึงออกมาดึงออกมาดึงออกมา
สาวอีก เออสาว
ดึงออกมาดึงอีก
นี
ดึงเข้าไป่ ดึงเข้าไป
รวยรวยรวยเฮงเฮง
โอ้โห
Happy
เออ
Birthday to you
birthday to you.
เอาแม่กี้ออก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 กี่ใบแม่กี้ออก
โอ้กี่ใบเนี่ย
แม่จับนี้
โอ้โห
แม่จับนี้แม่กี้ออก
รวยเหมือนดังเค้ก
เออ
ขอให้แม่ร่ำรวยเงินทองเหมือนดังเค้ก
ขอให้ร่ำรวยร่ำรวย เค้กนะครับ
เช่นกัน
เออ
เค้กเงินเค้กทอง
ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขสมปรารถนาทุกคนคิดสิ่งใดก็สมปรารถนา 1 2 3 4 5
แล้วตัง
8 9 10โอเคเฮงเฮงเฮงรวยรวย
โอเค
เย
รวยรวย้ ขอให้ทุกคนจงเจริญ
สมพรปากเลยเห็นไหมรวย ของขวัญวันเกิด
ขอบคุณหลายๆทุกคนวันนี้
ของขวัญวันเกิดแม่
เออ
เป็นวันเกิดแม่ครบ 62 ปี
เออ
เย่
เป็นวันที่แม่มีความสุข
62เนี่ย
เพราะว่าลูกอยู่กันครบทุกคน
นึกว่า 45
ขอให้รักกันลูกทั้งสองรักกัน
อืม
ไม่รักกันแล้วแม่จะได้มีความสุขแม่เห็นแล้วมีความสุขถ้าว่าอย่าทะเลาะเบาะแว้งกันให้ดูแลซึ่งกันและกันช่วย
อ๋อ
แม่ต้องถามว่าใครเริ่ม
เหลือ
อื
แม่ก็เป็นร่มโพล่มไทรให้ตลอดแม่จะอยู่จน
ม นั่นแหละเออ
คนเลี้ยงหลานให้
ถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรไปเรื่อยๆจนนั่นน่ะ
เย่ อันนั้นมันแต่งงานแล้วแม่ <laughs> ถือยอด
ก็แม่เอง
ผิดงานแล้วแม่อันนี้วันเกิดไม่งานแต่งไม่ได้พรงานแต่ง
ทอง ถือยอดทองกระบอก
อันนี้เป็นงานแล้วเป็นงานแล้ว และภารกิจเซอร์ไพรส์วันเกิดคุณแม่แป้นครับ โดยเปิ้ลและเต้ยก็สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีครับ ทุกคน happy มีความสุขกันทั่วหน้า ต้องขอ Happy Birthday คุณแม่แป้นอีกครั้งหนึ่งนะครับ ขอให้มีสุขภาพที่แข็งแรง อยู่เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้กับลูกหลานต่อไปนานๆ ที่สำคัญครับ ขอให้ร่ำรวยเงินทองยิ่งยิ่งขึ้นไปครับ